สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำซอสเย็นตาโฟกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ซอสเย็นตาโฟนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ นี่เป็นเครื่องปั่นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้100 กรัมนะคะ ประมาณนะโดยประมาณ แล้วก็จะมีน้ำเต้าหู้ยี้นะคะ คุณผู้ชมสัก3ช้อนนะคะ 3ช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ ปนๆกันไปนะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรากผักชีค่ะ 2 ราก อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมค่ะ เอาสัก5กลีบก็พอ 5 กลีบนะคะ จากนั้นนะเราจะใส่น้ำลงไปสักครึ่งถ้วยนะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยนะ ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ นะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราจะปิดฝานะคะ เพื่อทำการปั่นนะคะ ปั่นอันนี้ให้เข้ากันนะคะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไฟเข้าไม่เอ่ย ไฟไม่เข้า ไฟเข้าแล้วค่ะ ดังดีนะคะ เราก็ปั่นให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่ไปนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชม ปั่นทุกอย่างเนี่ยเข้ากันนะคะ คงจะแหลกแล้วนะคะ แล้วก็เปิดออกค่ะ หอมไหมคะ <laughs> หอมเต้าหู้ยี้นะคะ คุณผู้ชม หอมมากเลย เต้าหู้ยี้นี่มันก็แปลกนะคะ หอมค่ะ เดี๋ยวอีกสักนิดก็ดีนะคะ ยังไม่ค่อยแตกดีค่ะ อันนี้ก็จะปั่นยากนิดนึง เอาอีกสักนิดนึงค่ะ น้ำหกลงมาหน่อย โอเคค่ะ เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเครื่องที่เราปั่นเนี่ยเนียนกันเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่กระทะนะคะ เพื่อที่จะทำไมคะ ทำให้เขาร้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาปรุงรสกันค่ะ วางก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะ หอมไหมคะ <laughs> ไม่รู้จะเอาออกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเอาออกนะ หอมไหมคะ คุณผู้ชม หอมดีนะคะ เดี๋ยวเคาะสักนิดนึง เปิดไฟนะคะ ไฟกลางนะคะคุณผู้ชม เอาน้ำใส่อีกนิดนึงได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปรุงรสนะคะ เอาเกลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะ 2 ช้อนก่อน แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ เอา2ช้อนนะคะ น้ำส้มสายชู เดือดแล้วนะคะ สีสวยไหมคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบสีแดงๆนะคะ แต่นี่ก็เป็นธรรมชาติดีแล้วค่ะ หอมค่ะ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ แล้วก็ซอสพริกนะสักหน่อยหนึ่งค่ะ ซอสพริกก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความเผ็ดลงไปหน่อยค่ะ นะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดก็อาจจะเติมพริกได้นะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เดือดดีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะหอมค่ะ ปิดไฟค่ะ ชิมสักนิดนะคะ รสดีเลยค่ะ กลมกล่อมมาก เปรี้ยวดี เดี๋ยวน้ำตาลอีกสักช้อนนะคะ น้ำตาลเป็น3ช้อนนะคะ น้ำกระเทียมดอง2ช้อนแล้วกัน ยังไม่ค่อยหอมดีค่ะ ค่ะ เปิดไฟอีกสักนิดนะคะ เอาละค่ะ ของเราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปผัดเย็นตาโฟกันนะคะ อันนี้ก็ทำน้ำซอสนะคะ เราเรียกว่าน้ำซอสเย็นตาโฟค่ะ โอเค ดับไฟค่ะ ใส่ถ้วยเก็บไว้ได้เลยนะคะ ใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ข้นนะคะ ก็อาจจะเคี่ยวไปอีกหน่อยหนึ่งได้ค่ะ แต่คนทำไม่ค่อยชอบข้นค่ะ หอมนะคะ หอมอะไรคะ นางเอกของเราคือเต้าเจี้ยว เอ้ย คือเต้าหู้ยี้นะคะ แล้วก็หอมเครื่องค่ะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็หอมจะหอมอะไรอีกคะ หอมน้ำกระเทียมดองนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ ซอสเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันตอนผัดเย็นตาโฟกินกันนะคะ ตอนนี้สำเร็จแล้วนะคะ ซอสเย็นตาโฟค่ะ หอมๆนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะ เหลือก็เก็บไว้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ ซอสเย็นตาโฟทำเพื่อ เพื่อไปทำเย็นตาโฟกินนะคะ แล้วก็ไปทำได้ทั้งน้ำทำได้ทั้งการผัดนะคะ ได้หลายอย่างนะคะ หรือคุณผู้ชมอยากจะผัดอย่างที่เราต้องการก็ได้นะคะ ผัดผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ สุดแท้แต่ความต้องการค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไลค์แชร์ค่ะ